สวัสดีครับพี่ๆนานาที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับพบกับผมบอเบียร์นกเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับ ส่งเรียกคำคูคำนะครับ เป็นนก ฝึกนะครับ นี่ครับจะเรียกคำคูคำนะครับ มันไม่คูยาวนะครับคูสั้นๆแต่ว่าเป็นเรียกคำคูคำ นะครับกรงที่จะใส่ กล่องที่จะใส่นะครับไปราชบุรีนะครับ อาจารย์จากราชบุรีสั่งมานะครับเรียกคำคูคำส่งไปให้แกวันนี้นะครับ ครับ ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ดูนะครับ ผมจะส่งไปให้อาจารย์แล้วนะครับรอดูนะครับ ใจเย็นใจเย็น แมวแมวไม่ดิ้นไม่ดิ้น ดิ้นแรงจ้ะ อ้วนนะครับ นี่ครับ เรียกคำคูคำนะครับ อาจารย์ครับกรงใบนี้นะครับ ที่อาจารย์เคยเห็นนะครับ ก็แข้งก็ดูแข้งนะครับ นี่ครับแข้งอย่างใหญ่เลยนะครับ นี่ครับใส่กล่องให้ดูเลยนะครับ ไปครับ นี่ครับ ครับ ไม่รู้แม่ห้องน้ำหรือเปล่า ครับเสร็จแล้วนะครับนี่ ไปราชบุรีนะครับคนส่งนกมาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ มองเห็นไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ ไปราชบุรีเรียกคำคูคำนะครับ นี่ครับคนส่งนกนะครับ นี่ครับ ส่งไปราชบุรีวันนี้นะครับโหดินนะครับ